สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์ พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าอึ้ง เผยเบื้องหลังทำไมพ่อและแม่ของหยกไม่ปรากฏตัว เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ ไทยโพสต์รายงานอย่างนี้นะครับบอกว่า กรณีของหยกขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยถึงชื่อและนามสกุลจริงนะครับ หยกเนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 ที่อายุน้อยที่สุด และก็มีพฤติกรรมปีนรั้วโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เพื่อต้องการจะเข้าไปเรียนหนังสือหลังจากที่โพสต์ข้อความใน Facebook บอกว่าถูกโรงเรียนเนี่ยไล่ออกแต่ทางโรงเรียนกลับชี้แจงออกมาบอกว่าหยกไม่ได้นำผู้ปกครองไปมอบตัวนักเรียนให้สมบูรณ์ จนเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็มีการตั้งคำถามกันว่าพ่อและแม่ของน้องหยกเนี่ยหายไปไหน มีเพียงแต่บุ้งเนติพรซึ่งเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มทะลุวังแสดงตนเป็นผู้ปกครองของหยกเท่านั้น ไทยโพสต์บอกว่า หยกเนี่ยถูกจับกุมตัวพร้อมกับศิลปินอิสระ ที่ไปพ่นสี เป็นข้อความบนกำแพงพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ 28 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 และต่อมาเจ้าหน้าที่ผู้จับกุมตามหมายจับจากคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่มีนายอานนท์กลิ่นแก้วประธานศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่าสปปส.เป็นผู้แจ้งความเอาไว้ที่สน.สำราญราษฎร์ หยกได้ปฏิเสธกระบวนการยุติธรรมนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าศาลเยาวชนและครอบครัวกลางไม่ควรจะออกหมายจับเธอจนนำไปสู่การควบคุมตัวหยกเอาไว้ที่บ้านปลานีหรือศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปลานีที่อำเภอสัมพลาน จังหวัดนครปฐม ต่อมาได้ปล่อยตัวหยกเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 หลังจากที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางยกคำร้องของพนักงานสอบสวนสน.สำราญราษฎร์ที่ขอผลัดฟ้องหยกและให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปโดยถูกควบคุมตัวนาน 51 วันด้วยกัน หยกได้แถลงต่อหน้าตำรวจและศาล ว่าเธอไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินการโดยตำรวจและศาล จึงไม่มีการแต่งตั้งทนายเข้าไปร่วมสังฆกรรมใดๆทั้งสิ้นกับกระบวนการและขอร้องให้ผู้ปกครองไม่เข้าร่วมยอมรับอำนาจกระบวนการยุติธรรมดังกล่าว พร้อมกับเธอ โดยการที่ไม่ต้องมาแสดงตัวต่อศาลและตำรวจไม่ต้องตั้งทนายเข้าร่วมในกระบวนการรวมทั้งไม่มีการยื่นประกันตัวด้วย ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ Facebook ของผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 รายหนึ่ง ได้มีการโพสต์คลิปผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าแม่หยกเตือนผู้ใหญ่ข้างตัวหยุด น้องหยกอยู่ในคุกไม่ได้มีเสรีภาพ แล้วก็กำลังแชร์กันว่อนในโซเชียลมีเดียว่าเป็นแม่น้องหยกจริงหรือไม่ มีการโพสต์ถามว่าคนคนนี้เนี่ยคือแม่หยกตัวจริงหรือเปล่าครับ พร้อมกับมีการแท็ก Facebook ของผู้ที่ใช้ชื่อว่าธนาลบถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ โดยบอกว่ารบกวนคุณหยกช่วยยืนยันหน่อยครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นแม่ของคุณหยกจริงหรือเปล่า แบบว่าหน้าไม่คล้ายคุณหยกเลย ต่อมาเนี่ยนะครับหยกก็เข้ามาตอบบอกว่าคนนี้ไม่ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือมีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นรายหนึ่งนะครับ เขาระบุว่าอย่างนี้ครับ แม่หยกเนี่ยเขาสนับสนุนลูกเขานะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เลยต้องหลบซ่อนตัวเพื่อให้ลูกเนี่ยได้แสดงเต็มที่หลีกเลี่ยงที่จะต้องรับผิดชอบเพราะว่าลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะ และก็หลีกเลี่ยงคนของรัฐเข้าไปบีบบังคับพ่อแม่เพื่อให้ลูกหยุดการปฏิรูปสังคมตามความคิดของหยกครับ เช่นเดียวกับอีกคนหนึ่งที่ระบุว่าอย่าเอาแม่ของน้องออกมานะคะเพราะเขาโดนคุกคามมาตั้งแต่น้องต้องเข้าไปอยู่ที่บ้านที่ไม่มีความเมตตา และอย่าตามหาพ่อแม่น้องต้องเดือดร้อนอีกเลย นี่แหละครับเป็นข้อความที่ปรากฏเอาไว้ซึ่งไทยโพสต์รายงานอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ปัจฉิมลิขิตหรือว่าปล.ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ